สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาพรีเค้าโครงโครงงานวิทยาศาสตร์ เรื่องเครื่องแยกเหรียญปลอดเชื้อค่ะ ที่มาและความสำคัญของโครงงานนี้นะคะ เนื่องจากการแยกเหรียญทีละเหรียญเนี่ยจะทำให้มีความล่าช้าในการแยก จึงมีการคิดค้นชิ้นงานนี้ขึ้นมา เพื่อให้เกิดความรวดเร็วและแม่นยำในการแยกประเภทของเหรียญค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรายังประดิษฐ์ อุปกรณ์เสริมอย่างแอลกอฮอล์ติดไว้ด้วย เพื่อที่จะมาเป็นเครื่องฉีดพ่นให้มีการลดความเสี่ยงเบื้องต้นจากเชื้อหรือสิ่งสกปรกเนื่องจากสถานการณ์โควิด-19 ค่ะ
วัตถุประสงค์ของเรานะคะก็คือ 1. เพื่อนำไปใช้ในการแยกเหรียญได้อย่างรวดเร็วตามประเภทของเหรียญค่ะ 2. ก็คือเพื่อแก้ปัญหาการแยกเหรียญผิดหรือว่าแยกเหรียญช้าค่ะ 3. ก็คือเพื่อความสะดวกและความปลอดภัยจากการสัมผัสโดยตรงค่ะ แล้วก็ 4 ก็คือเพื่อใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ค่ะ
สมมติฐานนะครับ เป็นการใช้ระบบภายในตัวเครื่อง ให้มีการแยกเหรียญประเภทต่างๆ ของจำนวนเงินนั้นๆ และเป็นการใช้ระบบฉีดพ่นแอลกอฮอล์ใส่ตัวเหรียญเองอัตโนมัติครับ
ขอบเขตของการทำโครงงาน 1. การจำแนกประเภทของเหรียญ 25 สตางค์ 50 สตางค์ 1 บาท 2 บาท 5 บาท และ 10 บาท 2. ศึกษาระบบการทำงานของชิ้นงาน 3. สามารถออกแบบและสร้างเครื่องแยกพร้อมระบบการฉีดแอลกอฮอล์
วิธีการดำเนินงานนะครับ ในการจัดทำโครงงานนี้ ผู้จัดทำมีวิธีการดำเนินโครงงานตามขั้นตอนต่อไปนี้ครับ 1. ศึกษาค้นคว้าข้อมูล 2. เขียนโครงงานและเสนอกับอาจารย์ที่ปรึกษา 3. ออกแบบระบบกลไกการแยกเหรียญ 4. ออกแบบระบบเซ็นเซอร์ของการฉีดแอลกอฮอล์ 5. หาซื้ออุปกรณ์และสร้างชิ้นงานจากแผ่นอะคริลิกและอุปกรณ์ที่เตรียมไว้ 6. นำเสนอโครงงานครับ
ต่อมาคือผลที่คาดว่าจะได้รับค่ะ 1. เครื่องแยกเหรียญมีการแยกเหรียญที่มีความแม่นยำและรวดเร็วสามารถใช้งานได้จริงค่ะ 2. มีการป้องกันเชื้อหรือว่าสิ่งสกปรกตามที่เราได้ติดแอลกอฮอล์ไว้กับตัวเครื่องค่ะ สามารถใช้ได้จริง 3. ผู้จัดโครงงานนี้มีความรู้จักคิดอย่างมีเหตุผลที่เหมาะสมกับโครงงาน แล้วก็ได้การเรียนรู้แบบทำงานแบบมีระบบค่ะ 4. ผู้จัดทำโครงงานได้มีการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ค่ะ
แผนการกำหนดเวลาปฏิบัติงานนะคะ วันที่ 15 มิถุนาถึง 20 มิถุนาเราได้มีการปรึกษาเกี่ยวกับเนื้อหาของโครงงานค่ะ 25 มิถุนาศึกษาสิ่งประดิษฐ์ที่จะทำเพื่อร่างแบบ 29 มิถุนาร่างแบบร่างและปรึกษากันในกลุ่มค่ะ 2 กรกฎาคมดูวิดีโอเกี่ยวกับเครื่องแยกเหรียญเพื่อศึกษาเพิ่มเติม 7 กรกฎาคมศึกษาเกี่ยวกับอุปกรณ์ที่ต้องใช้ 30 กรกฎาคมจัดทำเค้าโครงโครงงานค่ะ ในเดือนสิงหาถึงเดือนกันยายน เราได้ทำการจัดทำโครงงาน 5 บทค่ะ ต่อมาเราได้กำหนดการให้เดือนกันยายนถึงเดือนพฤศจิกายน เป็นการจัดทำตัวชิ้นงานและตรวจสอบความเรียบร้อยทั้งหมดค่ะ แต่เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด -19 เราจึงไม่สามารถจัดทำได้ตามเวลาที่กำหนดไว้ค่ะ ก็ขอจบการ present โครงงานเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็ขอขอบคุณครูที่ปรึกษานะคะ อาจารย์อาภรณ์ ศิริคณินทร์มากๆค่ะ แล้วก็ครูรัตยากับครูพีรเทพด้วยค่ะ สมาชิกในกลุ่มก็มีตามนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ